อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ของเครื่อง Advance หกสองเจ็ดห้า นะครับ หรือซีรีส์ที่เป็น Advance ตระกูลด้วยขึ้นด้วย หกสอง นะครับ หกสองห้าห้า หกสองหกห้า หกสองเจ็ดห้า หลักการเดียวกันครับ นะครับ มาที่ด้านข้างเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรากดปุ่ม ตัวชุด เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นสลักครับ ให้แกะตัว จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับ ครับ ดึงตัวนี้มานะครับ ทีนี้ ก็จะมีน็อตอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมมาดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ มีน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค หมุนน็อตออกมานะครับ ก็จะมีน็อตทั้งหมดสองตัวนะครับ ก็จะมีเหล็กตัวนี้นะครับ โอเค สามารถดึงออกมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีสลัก จะมีตัวสายฮาร์ดดิสก์นะครับ SATA นะครับ เราดึงสาย SATA ออกมานะครับ แล้วทีนี้มันจะมีเหล็ก อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ จะเป็นสล็อตของฮาร์ดดิสก์ที่เป็นโครงนะครับ จะมีอยู่ตัวนี้อันนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ออกมานะครับ ใช้มือเขี่ย ดึงออกมาเนี่ยครับ ก็จะเป็นโครงฮาร์ดดิสก์นะครับ เราก็สามารถเอาฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่นะครับ ใส่เข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการใส่คืนนะครับ มันก็จะมีสล็อตตัวโครงฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ ถ้าสังเกตเห็นก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เป็นโครง นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ตรงนี้ครับ ใส่ที นะครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เสียบตัวสาย SATA ของฮาร์ดดิสก์นะครับ เข้าไปนะครับ จริงๆมันก็จะมีสล็อตของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บนี่เลย แล้วใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้วิธีง่ายๆนะครับ ในการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับ เครื่อง Advance นะครับ รุ่น speed กลางนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ trick ง่ายๆวันนี้นะครับในการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับของเครื่อง Advance นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ